ยินดีต้อนรับกลับ Auto Review วันนี้เรามีสคริปต์ Review เชิงลึกเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่กำลังเป็นข่าวลือในวงการกลาโหมไทยในชื่อ Project Ruen SAWAT ขอย้ำก่อนนะว่าในตอนนี้ยังไม่มีแหล่งข่าวทางการยืนยันรายละเอียดของโครงการนี้อย่างเป็นทางการ ดังนั้นเนื้อหาที่ผมจะเล่าเป็นการรวบรวมจากภาพรวมแนวโน้มเทคโนโลยีการบินร่วมกับการคาดเดาบนพื้นฐานขององค์การจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ของไทยในช่วงหลังๆ ซึ่งรวมถึงการซื้อเครื่องบินกริปเปนของสวีเดนที่มีรายงานข่าวในปี สองพันยี่สิบห้า ว่าประเทศไทยได้วางแผนจัดหาและลงนามในสัญญาในบางชุด ดังนั้นกรุณาใช้ข้อมูลนี้เป็นบทวิเคราะห์เชิงสมมุติ ไม่ใช่ข้อมูลทางการครับ Project Ruen SAWAT ถูกเล่าขานว่าเป็นโครงการพัฒนายานบินที่เน้นความสามารถในการลดการตรวจจับ stealth ระบบอาวุธที่ยืดหยุ่นและอิเล็กทรอนิกส์การรบ Electronic Warfare ระดับสูงหากเป็นจริงนี่จะเป็นก้าวสำคัญสำหรับกองทัพอากาศของไทยในการยกระดับกำลังรบทางอากาศให้ทันสมัยขึ้น ในเชิงการออกแบบผมคาดว่าแนวทางจะคล้ายกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆที่เน้นระนาบและขอบเรียบเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ พร้อมผสานเทคโนโลยีการดูดซับคลื่นเรดาร์บนผิวตัวเครื่อง และการออกแบบช่องทางไอเสียเพื่อลดลายนิ้วความร้อนของเครื่องยนต์ในด้านสมรรถนะ หาก Project Ruen SAWAT คือเครื่องบินขุมกำลังเบาถึงกลางที่ออกแบบให้ปฏิบัติการหลากหลายหน้าที่ มันน่าจะมีขีดความสามารถในด้านความเร็วเดินทางระดับเหนือเสียงเล็กน้อยถึงเหนือเสียงปานกลาง อัตราเร่งตอบสนองดีสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด และระยะปฏิบัติการที่เพียงพอสำหรับการลาดตระเวนในภูมิภาคอาเซียน ความสามารถในการพกพาอาวุธจะถูกออกแบบมาให้ยืดหยุ่น ทั้งภารกิจอากาศต่ออากาศ อากาศต่อพื้น และภารกิจอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีจุดแข็งสำคัญคือการรวมระบบเซ็นเซอร์หลายตัวเข้าด้วยกัน Sensor Fusion เพื่อให้ข้อมูลภาพรวมสนามรบที่ชัดเจนแก่ผู้บังคับการเรื่องเครื่องยนต์เป็นโจทย์สำคัญ ถ้าโครงการมุ่งเน้นต้นทุนที่สมเหตุสมผล ก็น่าจะเลือกใช้เครื่องยนต์เชิงพาณิชย์ ทหารที่มีอยู่แล้วในตลาดหรือร่วมผลิตกับผู้ผลิตต่างประเทศ เพราะการพัฒนาเครื่องยนต์เองจากศูนย์ต้องใช้เวลาและงบประมาณมหาศาล ในทางปฏิบัติ Ruen SAWAT อาจเลือกเครื่องยนต์ที่มีการบำรุงรักษาง่าย มีเครือข่าย supply ชิ้นส่วน และมีประสิทธิภาพเชื้อเพลิงดีเพื่อช่วยลดต้นทุนการปฏิบัติการในระยะยาวในด้านอาวุธและพิสัยปฏิบัติการ ระบบอาวุธน่าจะรองรับมิสไซล์อากาศต่ออากาศสมัยใหม่แบบจับเป้าระยะกลางถึงไกล รวมถึงลูกระเบิดนำวิถีและอาวุธสไตล์ Standoff ที่สามารถยิงจากระยะปลอดภัยโดยไม่ต้องเข้าใกล้แนวป้องกันของศัตรู การมีช่องเก็บอาวุธภายในตัวเครื่อง Internal Weapon Bay จะช่วยรักษาลักษณะ stealth ในขณะบรรทุกอาวุธ ซึ่งถ้าโครงการนี้มีแนวคิดแบบเดียวกับเครื่องบินรุ่นใหม่ๆ ก็นับเป็นจุดเด่นสำคัญระบบอิเล็กทรอนิกส์การรบและการสื่อสารจะเป็นหัวใจของโครงการ หากออกแบบดี Ruen SAWAT จะมีระบบรบแบบเครือข่าย Network Centric เชื่อมต่อกับหน่วยพื้นและเรือเพื่อการแลกเปลี่ยนข้อมูลแบบเรียลไทม์ ซึ่งหมายถึงการใช้ข้อมูลจากดาวเทียม Orbital Sensor และเรดาร์ภาคพื้นในการเพิ่มความแม่นยำของภารกิจและลดความเสี่ยงของผู้ปฏิบัติการ อีกทั้งระบบป้องกันตนเอง Self Protection Suite ที่รวมทั้งล่อสัญญาณ jammer และระบบเตือนการยิงจะช่วยให้เครื่องรอดกลับจากสภาพแวดล้อมที่ก้าวร้าวเรื่องการ support และการบำรุงรักษา Logistics and Sustainment มักเป็นตัวตัดสินความสำเร็จของโครงการทางทหาร การจัดหาชิ้นส่วนและการฝึกช่างบำรุงรักษาเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าโครงการ Ruen SAWAT เป็นโครงการร่วมผลิต ร่วมพัฒนา Company Development กับพันธมิตรต่างประเทศจะช่วยให้ไทยมีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีและสร้างฐานการผลิตภายในประเทศ ขณะเดียวกันก็ลดการพึ่งพิงการนำเข้าในระยะยาว ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่หลายประเทศเลือกใช้เมื่อพัฒนาระบบอาวุธใหม่ในเชิงต้นทุนและราคาจำหน่าย นี่คือส่วนที่ยากจะประเมินโดยไม่มีข้อมูลสัญญาจริง แต่เราสามารถเทียบเคียงจากราคาการจัดหาหรือการสั่งซื้อเครื่องบินรบรุ่นปัจจุบันของไทย เช่นการจัดหาเครื่องบินกริเพนที่มีการคาดการณ์มูลค่าเป็นร้อยล้านถึงพันล้านบาทต่อเครื่องเมื่อรวมทั้งค่าอุปกรณ์ โลจิสติก และการฝึกอบรมดังนั้นถ้า Project Ruen SAWAT เป็นโครงการระดับต้นแบบจนถึงสายการผลิต อาจคาดได้ว่าต้นทุนพัฒนาและต่อหน่วยจะสูงกว่าเครื่องบินรุ่นมาตรฐานทั่วไป โดยเฉพาะหากรวมการลงทุนด้าน อาร์ และ ดี การทดสอบทางอากาศ และการปรับแต่งระบบ แต่ถ้าโครงการสามารถลดต้นทุนผ่านการใช้ส่วนประกอบที่มีอยู่แล้วหรือการร่วมลงทุนกับผู้ผลิตต่างประเทศ ราคาต่อหน่วยก็อาจลดลงได้ อย่างไรก็ตามตัวเลขที่ชัดเจนต้องมาจากเอกสารสัญญาหรือแถลงการทางการเท่านั้น มุมมองเชิงยุทธศาสตร์ Ruen SAWAT หากมีความสามารถตามที่กล่าวว่าจะเสริมขีดความสามารถด้านการยับยั้งและการตอบโต้ของกองทัพอากาศไทย โดยเฉพาะการสร้างสมดุลกับประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคที่มีการลงทุนด้านกองทัพอากาศสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับนโยบายชาติและงบประมาณ การตัดสินใจซื้อหรือพัฒนาระบบยุทโธปกรณ์ต้องคำนึงทั้งความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์และผลตอบแทนทางเศรษฐกิจ เช่นการสร้างงานในภาคอุตสาหกรรมท้องถิ่นและการถ่ายทอดเทคโนโลยีสำหรับการใช้งานจริง หน่วยงานที่รับผิดชอบจะต้องทำการทดสอบทางอากาศอย่างเข้มงวด ทั้งการทดสอบโครงสร้าง การทดสอบระบบอาวุธ การทดสอบความทนทานในภาคสนามและการทดสอบในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย เช่นอากาศร้อนชื้นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งการทดสอบเหล่านี้จะเป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดประสิทธิภาพและอายุการใช้งานของระบบอีกข้อที่ต้องพิจารณาคือการฝึกผู้ควบคุม Pilots และเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงการส่งนักบินไปฝึกกับผู้ผลิตหรือพันธมิตรต่างประเทศอาจเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจการจัดหา หากโครงการมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกภายในประเทศจะช่วยสร้างความสามารถระยะยาวและลดค่าใช้จ่าย แต่ต้องเตรียมระบบการฝึกที่เข้มข้นและมาตรฐานสูงถ้าพูดถึงข้อดีเชิงนโยบาย โครงการพัฒนาระบบอาวุธเองสามารถสร้างอุตสาหกรรมต่อเนื่องและศักยภาพด้านการส่งออกในอนาคตได้ แต่มีความเสี่ยงสูงในแง่ต้นทุนและเวลา ข้อเสียคือหากงบประมาณและการบริหารไม่รัดกุม อาจเกิดปัญหาล่าช้าค่าใช้จ่ายบานปลายหรือระบบที่ได้ไม่ตรงตามความต้องการทางยุทธศาสตร์สำหรับผู้ชมที่ติดตามข่าวสารด้านการทหารและเทคโนโลยี สิ่งที่ควรจับตาเมื่อมีข้อมูลทางการคือ หนึ่ง ขอบเขตของความสามารถจริงๆของเครื่อง สอง การมีพันธมิตรทางเทคนิคจากประเทศใด สาม ตัวเลขต้นทุนและเงื่อนไขสัญญา สี่ แผนการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการฝึกอบรม ห้า ระยะเวลาส่งมอบและแผนการ support หลังการขาย ข้อมูลพวกนี้จะตอบคำถามว่าการลงทุนคุ้มค่าหรือไม่สรุปแล้ว Project Ruen SAWAT หากเป็นโครงการจริงจะมีศักยภาพที่จะขยับระดับความสามารถทางอากาศของไทยขึ้นไปอีกขั้น แต่ถึงอย่างนั้นความท้าทายทั้งด้านงบประมาณ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การบำรุงรักษาและการทดสอบในสภาพแวดล้อมจริงนั้นมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ผู้ตัดสินใจต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการพัฒนาเองกับการจัดหาแบบสำเร็จรูปจากต่างประเทศ ซึ่งแต่ละทางเลือกมีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกันไป ถ้าคุณอยากให้ผมขยายในส่วนไหนเป็นพิเศษ เช่นเจาะลึกระบบอาวุธที่น่าจะติดตั้ง ประเมินราคาต่อหน่วยแบบคร่าวๆ โดยเทียบกับเครื่องรุ่นต่างประเทศ หรือเขียนสคริปต์ที่ปรับให้เหมาะกับการพูดหน้าเว็บแคมสำหรับวิดีโอ ผมจัดให้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์และสมัครช่องเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวลึกๆแบบนี้นะครับ